สมฐานะพระเอกดังเปิดสินสอดหมากยกให้คิมเบอร์ลี่ เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ มีชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจ และแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวความรักของพระเอกหนุ่มคนดัง หมากปริญและสาวคิมเบอร์ลี่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ เรียกว่าออร่าเจ้าสาวกำลังจับจริงๆสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่ได้ฤกษ์แต่งเป็นปลายปี โดยจะจัดทั้งในไทยและต่างประเทศ ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวตื่นเต้นกันแบบสุดๆ งานนี้เจ้าสาวแอบเปรยๆมาแล้วว่าชุดที่เตรียมไว้ตอนนี้มี 4 ชุด ซึ่งบอกเลยว่าแต่ละชุดทำเอานางเอกสาวคิมถึงร้องไห้ แต่จะเพราะอะไรนั้นให้รอดูวันงานอีกครั้งค่ะ และที่หลายๆคนอยากรู้ก็น่าจะเป็นสินสอดนั่นเอง ล่าสุดคิมได้เผยถึงสินสอดแล้วว่า งานแต่งในครั้งนี้สินสอด 10 ล้านนั่นเอง